ตอนนี้กำลังได้ระบายน้ำแล้ว ฝนตกดี กำลังระบายน้ำ จากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ ปล่อยน้ำไปเลย นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเหล่าใหญ่ครับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ไม่มีแห้งครับ มีแต่แล้วก็ไม่ล้นครับ มีประมาณเนี้ยครับ ทุกปี น้ำบ่อน้ำพญานาค ไปดูกันครับ ก็จะมาเจอพ่อปู่แม่ย่าตรงนี้ครับ นี่ ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา นี่ มีโผล่หัวออกมาด้วย ครับ